เว็บขั้นเทพเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ด้วยระบบ auto มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายเกม ไม่ว่าจะเป็น พับจี Free Fire Mobile Legends หรือแม้กระทั่ง ROV ก็ตาม ไม่ต้องทักหาแอดมินให้ยุ่งยาก แค่กดเลือกเกมที่จะเติม เลือกแพ็กเกจแล้วใส่ Open ไอ ดี รอแค่แป๊บเดียวคูปองก็เด้งเข้าละ แถมแพ็คเริ่มต้นของ ROV ไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำ อยากเติมเกมเข้า Google Search หาเว็บขั้นเทพได้เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาเล่น combo วีล่ากับบีแจนนะเอาจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่าคนดูเลือกบีแจนมาผมก็หยิบวีล่ามาซะด้วย แบบนี้ก็ combo กันแบบหวานเจี๊ยบ ในช่วงต้นเกมเดินเกมอย่างโหดครับ ไล่ปิดทีละเลนเลย คือการเล่นวีล่ามันต้องดุดันครับ flicker ไปเอายันในป้อมนะ อย่าไปสนว่าศัตรูมีกี่คนนะ แบบนี้ไล่ปิดเลย ผมรอ skill cooldown ครับ บอกเลยถ้า เอ้ย โอเอลสูมันซูมคม เหลือจะเชื่อว่ะโดนเลย ยืนรอตีมี่เคลียร์แถบนิดนึงครับ เดี๋ยวศัตรูรู้ว่าเรามาเฮ้ยเราเหมือนตีมี่จะเล่นเลยหรือเปล่าแบบนี้เข้าไปตันให้ผมก็ต้อง flicker ตามไป โอ้โห แต่เอลสูเสียแข็งครับ จังหวะนี้ก็เลยวิ่งหนีออกมาก่อน รอจังหวะนิดนึงครับ รอ skill cooldown เราค่อยเปิดตัว แต่ผมเสียเลนกลางไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> ทิ้งป้อมเฉยเลยอ่ะ โอ้โกเวล่าพยายามมาเก็บคาเฟ่ครับ โดนผม combo ไปหนึ่งชุด แล้วก็ตีมี่เสียชุบไป ตอนแรกเหมือนจะไล่ต่อครับ แต่ว่าทีมเราเหมือนจะ skill ไม่พร้อมนะก็เลยไม่ไล่ ฝั่งข้ามมากันอย่างเยอะครับ แล้วพี่ตีมี่ใจเลือดนักสู้จัดอะดูดิเดินเข้าไปตันเขาเฉยเลย ผมก็พยายามเข้าไปเติม damage นะ แต่มันเป็นเอนโซไง roam ฝั่งข้ามก็ค่อนข้างโหดอยู่ แล้วถามว่าผมรอดไหมแน่นอนว่าไม่ ทีมเราโดนไปค่อนข้างหนักครับสามต่อสิบเลย ผมบอกเลยว่าเกมตามแบบยับยับอ่า แล้วนี่ไงสามต่อสิบเอ็ดละ <laughs> เกมตามแบบโหดจริง แล้วเอนโซได้ใจไงเลือดครึ่งหลอดไม่ยอมกลับโดนผม combo ไปหนึ่งชุดหายไปเลย เสร็จแล้วเหมือนฝั่งข้ามจะโฟกัสผมผมก็เลย flicker หนีมาก่อนครับ แล้วคาเฟ่เราก็โดนซูมล้มไป ผมขอให้พี่แจนขับรถชนเลยนะเพราะเห็นเขามี ulti แล้ว แล้ว fight ก็เริ่มพลิกจากตรงนี้แหละครับ ผม combo ไปใส่เต็มชุดก็วิ่งหนีออกมาปล่อยบีแจนสละชีวิตไปก็แลกกับเอลสูค่อนข้างคุ้มอยู่สกอร์ตีตื้นขึ้นมาได้นิดหน่อยครับ แต่ว่าป้อมก็ยังเสียเปรียบอยู่ฝั่งข้ามดันได้ค่อนข้างสบาย ช็อตนี้ผมนึกว่าตีมี่จะเล่นเร็วกว่านี้นะ ผมก็เลยเดินมาแบบโง่ๆเลย สุดท้ายก็โดน แล้วตีมี่ก็ชุบผมไม่ทันด้วย ถ้าชุบโดนน่าจะสวยกว่านี้ แต่นี่ก็สวยละหนึ่งแลกสาม combo วีล่าบีแจนในช่วงกลางเกมขึ้นไปนะ ผมบอกเลยว่าใครโดนก็ร่วงหมด เชื่อดูโกเวล่าอู้หูหายไปแบบพริบตา แล้วก็เกิด team fight เกิดขึ้นครับเอนโซล้มไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับตามด้วยคีล่าโดนผมจุ๊บไปดิ พอได้ kill แล้วเราก็พยายามเอาป้อมบ้างครับ เคลียร์วงเคลียร์ wave แล้วก็ดัน creep ขึ้นให้สูงนะ สกอร์ทีมเราตีตื้นขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด ต่อ สิบห้า แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างสูสีกันแล้ว แล้วพี่เอลสูพยายามที่จะเคลียร์ creep โดนผมจุ๊บไปตีมี่ตามไปตดให้ต่อ ผมก็ตามไล่ตีครับ หลังจากนั้น skill มาก็ combo ใส่แบบเต็มชุด แล้วก็วิ่งหนีออกมาแบบแอ๊กแอ๊กเอนดอร์เหมือนอยากโชว์ช่ำครับ เข้าไป เอ็น หนึ่ง หนึ่ง กับเอนโซแต่เหมือนคีร่าจะมาเติมครับ ผมพยายามวิ่งมาเติมแล้วก็ stun ให้นะ ก็จ่าย skill combo ใส่แบบเต็มๆคีร่าก็ยังมาเก็บเอนดอร์ไปได้ส่วนผมก็วิ่งหนีแต่วิแจนขี่รถมาช่วยทันครับ แบบนี้คีร่าโดนผม combo เก็บไป คือแบบเพลงเข้ามาในหัวเลยเธอมาได้ทันเวลาพอดี แล้วผมจะลงไปเคลียร์ wave ล่างครับบีแจนขับรถไปนะแต่ว่าตีมี่ขี่ครับโอ้โหไม่ใช่ผม ถ้าเป็นผมน่าน่าจะได้ kill อันนี้ตีมี่วนเข้าไปนะก็เข้าใจได้ว่าตีมี่เขาก็อยากเล่นอ่ะอยากขี่รถ แล้ว timing แบบนี้ชนไปใส่โกเวล่าแบบเต็มๆครับผม flicker ไปเติม damage แต่เหมือนว่า damage เขาจะพออยู่ครับผมก็เลยจ่าย skill แบบมั่วๆไปเลย มี fight กันเกิดขึ้นครับจากเซตที่ผมออกนะเป็นเซตสายแบบ combo skill แบบรัวๆนะเป็นสายลด cooldown ก็เลยแบบจ่าย skill ได้แบบเรื่อยๆ แบบต่อเนื่อง ถ้าฟรีใน fight ก็คือฝั่งข้ามโดน stun แบบรัวๆแต่ว่าไอเอลสูเนี่ยซูมแม่นเกินไปละบางทีอ่ะโอ้โหโดนผมแบบจนต้องเดินกลับบ้านอ่ะคาฟินี่โดนดักครับ ส่วนเอนดอร์ก็พยายามเข้ามาช่วยแล้วก็เก็บเรียวมาไปได้นะ แล้วก็กลายเป็นช็อตฟรีของเอนดอร์ไปเก็บเป็น double kill อย่างเท่อย่างหล่ออย่างแอคผมเห็นโกเวล่ามาดัน creep สูงก็เลย flicker เข้าไปยัดแบบเต็มๆ ถึงแม้จะ combo ไม่เต็มชุดแต่เขาก็ค่อนข้างเจ็บ แล้วบีแจนขับรถมารับตั้งแต่อยู่บ้านโอ้โห แบบนี้โกเวล่าไม่น่ารอดนะ ขับรถหาไปแบบเต็มๆ แล้วชนยัดหน้าแบบนี้ก็ขีดไปตามระเบียบ ผมเดินกับบีแจนเลยครับ เพราะว่าอยากขี่รถมากๆ ก็คือถ้าหนึ่ง combo แถมเปิดวง fight ได้แบบสวยๆอ่ะขี่เข้ามาตรงกลางแล้วผม combo ใส่เอนโซไปแบบเต็มชุดโอ้โห หายไปอย่างไวเลยตีมี่ไล่ตามตดใส่เอลสู่ต่อโอ้โหแล้วโดน เอ็กซ์คิว ของตีมี่ไปเรียบร้อย รอจังหวะครับผมบีแจนดักอยู่ในพุ่มแบบนี้มี ulti หรือเปล่าเรียบร้อยขี่ ulti ไปแล้วแบบนี้ชนใส่เรียวมาไปแบบเต็มๆโอ้โห skill หนึ่งผมโคตรแรงอ่ะคือแล้วถ้าฝั่งข้ามอยากจะเล่นต่อโดนผมจุ๊บต่อนะ cooldown ดูดิสามวิอ่ะถ้าฝั่งข้ามไม่มีรองเท้ากันซีซีก็คือโดน stun รัวๆแน่นอนอ้าวเรียบร้อยโดนไปอีกแล้วใครอยากลองเล่นก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะวีล่าบีแจนผมบอกเลยว่าถ้าบีแจนขับรถช่ำๆนี่คือแบบเล่นสบายมากแต่ว่าช็อตนี้เหมือนผมพลาดเองนะโดนดักแล้วก็เรียบร้อยโดนเก็บ shutdown ไปหลังจากที่ผมตายนะครับฝั่งข้ามก็ได้ God เป็นที่เรียบร้อยแต่ฝั่งเราก็ยังยื้อยุดฉุดกระชากอยู่ผมรอบีแจนเกิดเลยนะจังหวะนี้น่าจะได้นัวได้ fight แล้วเกิดมาเขาก็ขึ้นรถเลยครับแบบนี้แท็กซี่ส่วนตัวจะโดนชนใครหรือเปล่าแหมแหน พุ่งมาจากบ้านแบบนี้พี่เอลสูโดนแน่นอนไม่น่ารอดครับผมเอลสูโดนผมจุ๊บล่วงไปนะแล้วบีแจนเข้าไปเก็บคีล่ามาได้ส่วนผมก็ flicker หนีออกมาแล้วก็ stun ใส่เรียวมาทำให้เอ็นดอร์ตีแบบฟรีๆแล้วก็เรียบร้อยเก็บไปสองตัวเลยตอนแรกผมจะ warp กลับแล้วครับเพราะฝั่งข้ามมี God Slayer แต่ว่าเอ็นดอร์เข้าไปเก็บโกเวล่ามาได้แบบนี้ก็อสเลเยอร์ก็ก็อสเลเยอร์เหอะมีคลิปด้วยรถถังผมรีบวิ่งหน้าตั้งไป combo ใส่แบบมันม่วงเลยครับคือช็อตนี้ผมจำใจต้องเดินเข้าไปแทงป้อมเลยนะเพราะว่าเอ็นดอร์เหมือนเขาจะไม่กล้าแทงหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ตีป้อมจบให้อยู่ถือว่าแบบเป็นชัยชนะอันแบบสมเกียรตินะ คอมโบบีแจนวีร่านะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างเก่งใน rank เลยนะใครอยากเล่นก็เอาไปลองเล่นกันดูแต่ว่าผมแนะนำให้วีร่าเล่นเป็นสายลด cooldown นะทุกคน